สิพามาเบิง รถ Isuzu NPR ร้อยยี่สิบแรงนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะป๊า
ฮะมาหอดคำคำกัน จัดมันคำคำละเฮาแก่นะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อ่ะ
ฮอดบ้านแล้วนะคะ
อ้าวสำบายดีครับพี่น้องครับเอา มาพอพี่พอน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปด นะครับ ธันวาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องเอา
หกสิบหก
นะครับขับรถนะครับเดินทางนะครับพี่น้องนะครับถอยที่ถอยอาศัยกันเด้อนะ ลูกหลานก็ได้นะครับสำหรับผู้ใส่รถใส่ถนนครับพี่น้องนะครับอ่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ
พ่อแม่ก็ยังคล้องถ่าเฮาอยู่บ้านนะครับคอยไปคอยมานะครับโอ้รถก็ติดขัดคือดอกนะครับโกตุกเดินทางมาจาก ปทุมธานี นะครับ แต่ว่าโกตุกมาทางลัด ลัดทงมา
ดี บ่ติดปานใดเด้อ
นะครับมาเครื่องครับพี่น้องนะครับมาเครื่องพึ่งมาถึงนะครับเอา นะครับเอาสำหรับมือนี้นะครับเอานำเอา Isuzu เอ็น พี อาร์ นะครับพี่น้องนะครับ เอ็น พี อาร์ นะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องได้พิจารณานำกันนะครับเด้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นจดทะเบียนครั้งแรก
อืม สวยๆค่ะนี่
สองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับพี่น้องนะครับเป็นตัวฝาขาวแล้วนะครับพี่น้องเป็นตัวฝาขาวแล้วนะครับเป็นตัวยาวพิเศษเป็นตัวท็อปความยาวห้าเมตรนะครับเอาพี่น้องโบหลายใหญ่ห้างมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะครับหมวกจากทับสแกโกตุกจัดให้แล้วครับพี่น้องนะครับกันส้นนะครับกันส้นตัวนี้เป็น
อ่า
กันส้นสั่งเพิ่นนะครับเจ้าของเดิมเพิ่นสั่งเพิ่นแจ้งนะครับพี่น้องเอานะครับโกตุกทดสอบความแข็งนะครับ
แต่ว่าแข็งแรงแล้วค่ะ แข็งแรงดี
ทดสอบความแข็งให้พี่ให้น้องนะครับเอานะครับโกตุกหนักอยู่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ดสิบแปด
<laughs> จ้ะ เออ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้อง
ขึ้นเหยียบรางรถได้พอดีเลยค่ะ
บ่มีปัญหานะครับเหยียบสำหรับขึ้นเหยียบเช็ดกระจก
ค่ะ เช็ดกระจกก็ได้
นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับเป็นรถ นะครับคอกบอกพี่บอกน้องกันเด้อ
ค่ะ
นะครับคอกนี่โกตุกมิไห่ นะครับคอกโกตุกมิไห่เป็นยางเรเดียนแบบที่ไม่มียางในเป็นเรเดียนแท้เป็นล้อแม็กแท้ครับพี่น้องทั้งหกเส้นนะครับยางหกเส้นทั้งหกเส้นมีได้เส้นเดียว
จ้ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเท่าไดป้าเปิดเท่าไดราคานะ
นะครับ เปิดอยู่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะสามหนึ่งห้า
นะครับสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้องนะครับ นะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับโกตุกขึ้นคอกให้พร้อม
อืม
นะครับขึ้นคอกให้พร้อมนะครับ
แถมขอบ
ครับ อืมขึ้นคอกตัวนี้นะครับคอกตัวนี้โกตุกมีนะครับเป็นตัวยาวห้าเมตรนะครับเอาเบิ่งกิ่งภายในน้ำกันมันคำนี่พี่น้อง
ทำแล้วมืดแล้วนะคะ
คำนะอักคำคำแต่ว่าก็อยากขาย
แต่ว่าก็เห็นอยู่ดอก
เอออยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับข้างในบ่มีแนวแตกแนวหักครับพี่น้อง นะครับจุดเดียวบ่มีผุนะครับจุดเดียวไม่เคยมีผุนะครับพี่น้องอ่ะนี่นะครับสดสดใหม่ๆนะครับ
ภายในก็ประมาณนี้
สีเดิมแนวบ่เดิมเนี่ย อ่ะบ่เดิมเป็นบางจุดเดิมเป็นบางจุดครับพี่น้อง อ่ะสีสันวันนะกับเบิ้งเอา
สี สีมืดๆจักหน่อย
นะครับเอามันมืดเจ้เอาเงาไปก่อนเงาไปก่อนมืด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 เออ
ฮะ เอาปิดติล่ะเจ้า
เงามืดมืดเนี่ยใครเนี่ยแต่อันนั้นทันเด้
อิหยังอ่ะ
แต่กบแต่เขียด
โอ้ไปจับไปจับเขียดน้อยแล้วผู้เฒ่าเนาะ
เออ เออเอาพ
เออี่อะ
น้องอ่ะเบิ่งน้ำกันนะครับเย้านะครับขอบกระบะเป็นกระบะริมใหญ่นะครับกระบะขับบนในริมใหญ่นะครับเด้อ นะครับขับบนริมใหญ่นะครับกดตุกขึ้นข้อไข่นะครับพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กคัสซี่บ่ต้องเสืบครับพี่น้องนะครับพื้นไม้วางทับด้วยเหล็ก
อืมค่ะค่ะ เออขึ้น วางทับด้วยเหล็กแล้วนะคะ
คัสซี่บ่ต้องเสืบรถคันนี้มีได้
อ่ะเบิ่งคัสซี่จังน้อยแน่
ตรงตรงสีบ่งามปานใดนะครับตรงตรงเป็นหนาซี่คูณสอง
เออ ค่ะ
ตรงเดิมจากโรงงานนะครับ
แต่คัสซี่สวยมากเลยค่ะพี่น้อง
คัสซี่สวยมากนะครับเฟืองท้ายเป็นเดิมนะครับรถแลนแลนดีมากเลยครับพี่น้อง
อืม
อ่ะ
อ่ะไปทางนี้เด้อ
ออกมาน้ำกันมันสิมืดมืดก่อนมันสิบ่มีแสงนี่เก็บ
อ่ะ กำลังสิคำแล้วค่ะพี่น้องอ่าประมาณนี้นะคะเนาะ
นะครับมันจะไม่มีแสงนะครับ กะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเร่งนะครับเร่งตัวนี้ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเดิมที่มันมีขอบขึ้นคาสอบก็ต้องกดตุกออกแล้ว นะครับกดตุกออกแล้ว
อ่า
นะครับ
อ่ะอ้อมไปสิ
นะ นะครับ
อืม สวยค่ะ
นะครับยาวมายาวมานะครับถังน้ำมันมันมีค่อยกระแทกกระทันนะครับคัสซีสวย
เออ งามอยู่พี่น้อง
ใช้คำว่าสวยมากคัสที่นะครับเบรกเสริมเอาเบิ้งเบรกให้เพื่อนแน่นอนเออ
เอาใส่ อ๋อนี่
เบรกเสริมหมอล่มซาลาเปาให้พี่น้องแล้วเรียบร้อยนะครับเบรกจึกหัวซักทวน นะครับเออตลอดตกบับรถผู้นางไปหนาน้ำนะครับเออตัวเฮ็ดยังตัวหาพี่ปอบว่าเมียเล่าเออนะครับเอานะครับสีสันว่านานะครับบ่เคยเห็นจักเทียนะครับทางนี้นะครับแต่ว่าทางใต้นี่
ค่ะอืมประมาณนี้ล่ะ
แก้มนี่เฮ็ดมาเป็นบางจุดครับพี่น้องบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ไม่เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับสีนะครับเด้อนะครับสำหรับสีสันมันหนักนะครับข้างในเกียงของโดยสารข้างนี้ก็ประมาณนี้ นะครับข้างในก็ประมาณนี้นะครับอืม นะครับเข็มไม่บ่ขึ้นนะครับแต่ว่ามีจอมอนิเตอร์นะครับติดพิเศษนะครับจอมอนิเตอร์ติดพิเศษนะครับเกียร์ความร้อน
อืม นั่น นะคะเนาะ
นะครับเกียร์น้ำมันขึ้นแต่ว่าเข็มไม่มันขาดไปนะครับแต่ว่าเล่าไอ้ไอ้เจ้าของเล่าเล่าต่อเป็นจอน้อยๆขึ้นเบิ้งเป็นเป็นไอ้เขาเอิ้นอีหยังมอนิเตอร์มอนิเตอร์อีหยังของเขาเนี่ยแหละเปิดเอิ้นบ่ถือ
อ่ะ เอิ้นบ่ถือ
เออเอา
เอามาเบิ่ง
นะครับเอาเบิ้งเครื่องยนต์น้ำกันครับพี่น้อง
ข่อยต้องอ้อมไปพุ่นบ่นี่
โอ้ย มาทางนี้ก็ได้เกีย
เอาอ้อมสิพาอ้อมไปพุ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ
นะครับ หัวกับบ่ซ้ำหนักดอก
เออ
เออ อ่ะ
สวยๆนะคะ
นะครับประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น สี่ เอช เอฟ นะครับจด สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นตัวฟ้าขาวแล้วครับตัวนี้เขาพัฒนาแล้วนะครับ เอาฟังเสียงน้ำกัน มารถยังไงมาเสียงมวนครับมวนแน่แท้
เสียงนิ่มมากเลยค่ะพี่น้อง
เออ มันเมิดนะพี่น้องเด้อมันคำแล้วแต่ว่ากูตัวก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันครับพี่น้องเอา อ่ะเริ่มกันครับ แอร์หนาวแอร์หนาว นะครับรถคันนี้แอร์หนาวนะครับเย็นถึงหนาว
แอร์ร้อนค่ะ
เออ
หน้าหนาวบ่ต้องเปิดเลยค่ะพี่น้อง
นะครับ
เนาะ
ราคาสบายกระเป๋าเด้
ค่ะ
นะครับตัวยาวพิเศษความยาวห้าเมตรเอาหมดเลยครับ
อาจ้ะ
เอาหมด
มอดไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาเอา
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
อืม ประมาณนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่น้องนะครับได้มาสัมผัสมาลองขับลองเบิงนะครับอืมนะครับโกตุกให้เบิงเพราะเป็นสังเกตซื่อๆนะครับพี่น้องนะครับมาลองขับมาลองสัมผัสลองเบิงเบรกเป็นไงคาดเป็นไงนะครับอัตราเร่งอัตราตอบสนองในการขับเคลื่อนเป็นไงขับไปแล้ววางพวงมาเลยเดี๋ยวพ่อกิโลบ่วะเตีย
ค่ะมาลองขับ อืม อืม <laughs> โอ๊ยก็สิบ่
เออ บอกหาสีคุยแท้วะเตียเออเออก็มาลองเบิ้งนะครับก็อยู่ตัวไอเหรียญคือตัวไอหลีนะครับพี่น้องนะครับด่าคนส่งคนส้นอยู่ครบนะครับ
บ่วางล่ะเนาะ อ่ะ
เรียบร้อยนะครับ
สวยสวยอยู่ค่ะพี่น้อง
นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวโคตุก
ถือว่าพอใช้นะคะเนาะ
เดี๋ยวโคตุกจะเอาหัวลงนะครับ
เอาลงติ ถือว่าพอใช้พอสอยเด้อค่ะเด้อ อ่ะ อืม ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
นะครับเอกสารพร้อมโอนภาษี นะครับภาษีนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ธันวาหกเจ็ด
สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอกสารพร้อมโอนครับพี่น้องนะครับ
อืมอืม
เป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ นะครับแต่ว่าเป็นแปลกๆเจ้ตาเล่านี่ตาเล่านี่ไอ้แล้วเปลี่ยนมาใหม่ได้ไอ้เด้อ
อืม
นะครับตานี่เปลี่ยนจริงๆมันเป็นตาสองก้อนนะครับไอ้เลยไอ้เจ้าของเดิมเพิ่นแล้วเปลี่ยนมานะครับพี่น้องนะครับอยู่ในองศารถบ่เคยเฉียวเคยชนนะครับพี่น้องรถแลนในเมืองตลอดนะครับแลนขนส่งเจ้าของเดิมเล่าแลนอ่าเป็นน้ำยาซีแพค
อืม ค่ะ
เป็นน้ำยาผสมปูนนะครับน้ำยาซีแพคที่เป็นเบานะครับพี่น้อง
อืม
นะครับเจ้าของเดิมจากจังหวัดอุดรธานีรถจากอำเภอชัยวาน
ค่ะ
จังหวัดอุดรธานีแต่เพิ่นนำไปใส่อยู่แถวปทุมธานี นะครับอยู่ฝั่งทางปทุมธานีนะครับโกตุกกะ ตามไปจัดมาให้เราขับมาให้
ค่ะ
เจ้าของขับมาเอาเจ้าจะขายเจ้าขับไปส่งข่อยข่อยนั่งเครื่องบินกลับ เอาแบบง่ายๆเลย <laughs> แต่ว่าเล่าให้ตัวน้ำมันหาพันเท่าหาทั้งคิดค่าขับทั้งคิดค่าน้ำมันพร้อม
เอ อ <laughs>
<laughs> เออโว้พื้นเล่าเล่าสิฟังอยู่ดอกเออ
ก็ เออก็บ่ว่ากันเนาะอ้ายเนาะ
<laughs> เออ เอาสำหรับมื้อนี้เอา
อะ เอาเบอร์ติดต่อได้ปะ
เบอร์ติดต่อโกตุกนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับพี่น้องศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับบ้านยูอูเซานะครับโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะอาเด้อนะครับพี่น้องนะครับโอ้ยคือน้ำพีน้ำนองนะครับโพ
ค่ะ
นะครับใส่รถใส่ถนนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขับรถถอยที่ถอยอาศัยกัน นะครับคอยไปคอยมานะครับอ่านเฮาบ่หนีไปใส่ครับพี่น้องนะครับพ่อแม่เฮากระถ่ายอยู่หม่องเก่านะครับสำหรับตัวโกตุกเองกระถ่ายลูกชายอยู่คือกันครับพี่น้องกา
<chuckles>
ปุ่นนะครับเป็นเป็นทหารนะครับอยู่กองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบกะ
โอ้มีลูกชายเป็นทหารตัวนี้แหม
อ้าวลูกชายเป็นทหารเนี่ยพ่อก็เป็น
แม่นพ่อทหารตัว <chuckles>
พ่อกับทหารคือกันครับพี่น้องนะครับเออแต่ว่าโกตุกบ่อยากเว้าซื่อๆเออ
เออ
พอทหารข่อยว่าได้เป็นทหารแต่ว่าข่อยเป็นพอทหาร เออ
เออเอาๆๆ
ทหารคือกันนะครับโกตุกเป็นทหารหยังวะเตี้ยเป็นทหารย้ำมันผ้าในหอยไปซื้อข้วยไหม
โอ้ <chuckles> แม่นอยู่
เออเป็นทหารคือกัน
ทหาร ขอค่าทหารนำเพิ่นจั่งซี้ล่ะโอ
เออขอข้าทหารผ้าในหอยไปซื้อ๊ข้วยบ้านเขาเอิ้นนี่ยังขันมันซื้อรถเพิ่นเอิ้นนายหนาอันเป็นซื้องัวซื้อข้วยเพิ่นเอิ้นทหารนั่นเตี้ยเพิ่นมาเอิ้นจังซั่นเนาะ
ยเนาะๆๆ เออ จักแหล้ว
เออ โกตุกก็เป็นทหารจังซั่นละ
เออเอา <chuckles> เอาๆส่ำนี้ล่ะป๋ามันสิค่ำเด้อค่ะ
เอา สำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักวันนะครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน